สำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 อุบลราชธานีครับได้มีการจัดกิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ เพื่อสร้างจิตสำนึกที่ดีต่อ 3 สถาบันหลักของชาติครับ ที่ลานหน้าอาคารสำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 ตำบลจระแม่ อำเภอเมืองอุบลราชธานี นายดุสิตสิงห์คีรีครับ ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 อุบลราชธานี นำคณะผู้บริหาร ข้าราชการ พนักงานราชการ บุคลากร และเจ้าหน้าที่ สังกัดสำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย จังหวัดอุบลราชธานี และสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติ ร้องเพลงชาติไทย สวดมนต์ไหว้พระ ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และเพลงจำขึ้นใจ เพื่อเป็นการสร้างจิตสำนึกที่ดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ทั้งนี้ครับสำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 อุบลราชธานีได้มีการจัดกิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติ ในทุกเช้าวันอังคารแรกของเดือน เพื่อเป็นการสร้างจิตสำนึกที่ดีนะครับต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการเป็นข้าราชการที่ดี เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ อีกทั้งครับยังเป็นการเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติราชการ และเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการเฮ็ดงาน เสริมสร้างความรักความสามัคคีในองค์กรเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับประชาชนทั่วไปอีกด้วยครับ
จะได้ขอ